สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมกับผมโยนะจ๊ะนะครับ สำหรับกระดานในวันนี้ครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวครับคุณโดเมนแปดสิบเจ็ดครับผมแต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พบกับคุณเคเมอร์สามสามนะครับผมแต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับใช้ม้าเทียมครับส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าโยงซ้าย ก่อนอื่นเลยนะครับผมคงต้องยอมรับก่อนว่าผมไม่ชอบเกมแนวสไตล์นี้สักเท่าไหร่นะครับผมแต่เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพบเจอในการเล่นจึงต้องศึกษาไว้เพื่อแก้เกมนะครับ สีขาวครับผมเริ่มทิ่มเบี้ยตัวนี้เข้ามาอีกตัวหนึ่งครับสีแดงพัฒนาโคนมาตั้งรับหลังจากนั้นสีขาวกินโต้ตอบสีแดงเอาโคนกิน เท่านั้นยังไม่พอครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับก็กินเบี้ยเข้ามาครับสีแดงใช้ม้ากินโต้ตอบหลังจากนั้นสีขาวแทงเบี้ยไล่ม้า ต่อมาครับทั้งสองฝั่งเลือกที่จะบุกทางปีกขวาของกระดานครับผมผู้เล่นฝั่งสีแดงเริ่มทิ่มเบี้ยครับสีขาวทิ่มเบี้ยมารับ สีแดงครับผมเอาโคนไปเตรียมช่วยเหลือหลังจากนั้นสีแดง ทิ่มเบี้ยอีกตัวครับ สีขาวครับผมทิ่มเบี้ยริมเตรียมปะทะครับแต่สีแดงเริ่มอุดครับผมหลังจากนั้นสีแดงก็อุดอีกสองตัว ทำให้ตอนนี้นะครับผมผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับหมุนตัวหมากจากทางปีกขวาทั้งหมดมาทางปีกซ้ายทั้งหมดนะครับทำการแก้เกมกัน สีขาวครับผมทำการขยับเรือมา support โคนนะครับ หลังจากนั้นเริ่มต้นด้วยการเอาโคนแลกม้า สีขาวครับผมขยับม้าไปซ้ำเม็ดครับผม แต่สีแดงเอาขุนขึ้นมาผูก และในระหว่างนี้ครับผู้เล่นฝั่งสีแดงนะค่อยๆเดินโคนขยับจากฝั่งขวาของกระดานมาทางฝั่งซ้ายของกระดานนะครับผม ขยับมาจนสีขาวเห็นได้ว่า สีแดงครับผมสามารถเอาโคนทะลวงได้ สีขาวเลยถอยม้าหลบครับ จากนั้นนะครับผมเหมือนสีแดงจะเห็นช่องทางเจาะเจอนะครับผมจึงทำการเอาเรือเข้ามา support หลังจากนั้นเตรียมทะลวงครับ สีขาวนะครับวางแผนทะลวงด้วยซ้อนเรือครับ แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้เบี้ยและโคน สีขาวนะครับผมก็เลยเดินม้ามาตีรุกสักหนึ่งทีนะครับผมปิดช่องทางเดินคองที่หกไปก่อน และตานี้ครับผมสีขาวทุ่มทุนสร้างครับซื้อทางด้วยม้าครับผมโดยเริ่มเปิดด้วยม้าตัวนี้เข้าไปครับผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้โคนกินหลังจากนั้นครับสีขาวถอยมากินโต้ตอบครับทำให้ผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับผมโดนสีขาวเอาม้าหนีไปจับเรืออีกตัวหนึ่ง สีแดงครับตัดสินใจเอาเรือหลบครับผม สีขาวกินเข้ามาได้หนึ่งเบี้ย สีแดงนะครับผมขยับม้ามาเตรียมบุกครับผม สีขาวขยับเรือมาจับม้า แต่ว่าสีแดงดึงดันที่จะบุกต่อครับผม เอาโคนกินเบี้ยเข้าไป ทำให้ในตานี้ครับ สีขาวกัดจะแลกเรือนะครับผม โดยการเอาเรือมาบังเม็ดเอาไว้ แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงไม่แลกนะครับ เอาเม็ดมาขวางไว้เหมือนกัน ทำให้ฝั่งสีขาวครับ เดินม้ามาตีรุกนะครับ กะจะแซะขุนออกไป แต่ขุนครับขยับเข้ามาชิดม้าแทน ทำให้ตานี้ครับ สีขาวถอยม้าไปต่อม้าครับ แถมไล่เรืออีกต่างหาก สีแดงครับผมจึงแก้โดยการกินม้ากลับครับ สีขาวใช้เรือกิน ตอนนี้ครับผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับ ก็เอาเรือหลุดมาแนวหลังได้แล้วนะครับ ส่วนสีแดงก็หลุดไปแนวหลังได้เช่นกัน ต่างฝ่ายต่างจะจับกินเบี้ยกันและกันครับ และตานี้ครับผมเป็นตาที่สีขาวพลาดนะครับ เดินเม็ดเปิดออกมาแบบนี้ครับผม ผู้เล่นฝั่งสีแดงกินเบี้ยได้แถมลุกเรือด้วย ตานี้ครับสีขาวเอาเม็ดบังครับผมแต่เม็ดบังตานี้ทำให้โดนกินอยู่ดีครับ และไม่สามารถเดินไปผูกเรือได้นะครับ เพราะเรือแดงขวางตาเอาไว้ จากนั้นครับเชิญรับชมว่าการเดินพลาดแค่ตาเดียวจะส่งผลต่อเกมอย่างไร ครับ และถูกลุกจนด้วยภาพนี้นั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ